วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเล่น เอ็ม วี ครับผม
เอ็ม วี เพลงอะไร
เพลงพ่อห้างครับ
แล้ววันนี้ทำไมโอ้โหพ่อห้างทำไมพระเอกหล่อจัง
ก็ตาม character ของของบทครับ
แล้วเดี๋ยวรอรออย่างนี้เดี๋ยวรอเอ่อเดี๋ยวเราจะจัดบทที่เด็ดๆให้นะ ทรงผมหน้าตาหนวดเขาเยี่ยมน้องรักบทอะไรครับบทเด็ด
ขอบพระคุณมากครับผม
นะบทเด็ดบทพระบทพระ หล่อๆอย่างนี้ทรงผมงี้หนวดเขาอย่างนี้
เอ้า ไม่ใช่พระเอกเหรอครับ
พระเอกครับ
อ๋อ
ก็เป็นพระไงพระเอก
แต่พระเอกเป็นพระเรื่องนี้พระเอกเป็นพระ
อันนี้ อันนี้ฉีก character ผมเลยนะครับ
ฉีกเลยครับสำหรับน้องนี่พี่จัดให้อย่างเด็ดเลยครับ หล่อมาหลายเรื่องเก๊กดีมาหลายเรื่องเรื่องนี้แหละครับน้องจะเกิดเรื่องนี้แหละครับ
เออ
อ่านะครับ
แต่เกิดแน่
ครับเดี๋ยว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 เสร็จจากสัมภาษณ์นี้ไปโกนหัวโกนหนวดโกนเข่าโกนคิ้วนะ น้องรัก
เล็กเล็กครับเล็ก
อ่า
เล็ก
ครับผม
รับรองรุ่ง
ล่วง
รุ่งริ่ง
เมื่อวานในห้างก็ไม่มีคนไหว้แล้วทีนี้ ผมไม่จะไม่ยอมไปคนเดียว
เออ
เอ็มวีที่แล้วเราไม่มีคนไหว้
จะเป็นอะไรเดียว
เอ็ม วี นี้ไอ้เล็กก็ไม่ได้เกิดเหมือนกัน
เออ อ่ะหลังจากความหล่อแล้วเขาจะเป็นยังไงอ่ะ แหมเป็นไงครับ
แหมเป็นไงครับ
แปลงโฉมแล้วเหมือนไหม
เหมือนไหม
อันนี้เป็น ซี จี นะครับเราไม่ได้ตัดจริงในห้างบอกไม่ต้องไม่ต้องโกนจริงไม่ต้องโกนจริงเป็นซี
ครับ ไม่ต้องจัดซีจีซีจี ครับซีจี
จี นะครับ
ครับ
ถึงกับอยากร้องไห้เลยทีเดียวพระเอก
รับบทอะไรครับเนี่ย เรารับบทเป็น หลวงพี่หลวงพี่ครับแล้วก็บทเดียวแล้วก็ให้ถือบาตรแล้วก็เดินผ่านไปผ่านกล้อง
หลวงพี่ ก็ตอนนี้แต่ได้ข่าวแว่วๆเราประชุมกันแล้วว่าบทพระเราจะไม่ถ่ายกันแล้วนะครับวันนี้เราเปลี่ยนใหม่
เอ้า เป็น
นะในห้างจะเอาเป็นบทอะไรครับวันนี้
ให้ยศโกนหัวแทนฮะ
โกน
ไล่ไปโกนทั้งค่ายเลย
เอาเอาผมดีกว่า
เอานักร้องโกนหัวดีกว่า
ดีกว่านะครับผม
เออโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อนะฮะเดี๋ยวคอยติดตามบทพระด้วยนะครับว่าพระจะเป็นยังไงนะครับ แทนแทน